ไวรัสโควิด -19 กันบ้างนะคะสำหรับพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะก็มีการพบตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ติด1ใน 10 ของประเทศค่ะแต่ว่าก็สูงเป็นอันดับ 2 ของภาคใต้นะคะซึ่งวันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อ 164 รายค่ะ ซึ่งสำหรับสถานการณ์โควิดที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะก็มีรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะอยู่ที่ 164 รายนะคะทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมทั้งจังหวัดตอนนี้เนี่ยเกือบจะแตะ 7,000 รายแล้วค่ะโดยคลัสเตอร์นะคะที่ยังคงพบส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคลัสเตอร์จากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะที่ยังคงแพร่กระจายเชื้อเข้าไปในระดับชุมชนหมู่บ้านและก็ครอบครัวซึ่งสำหรับในส่วนของคลัสเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดสงขลาพบผู้ติดเชื้อแล้วอย่างน้อย 14 โรงงานด้วยกันค่ะรวมมีจำนวนมากกว่า 1,000 คนนะคะกระจายอยู่ในหลายอำเภอโดยเฉพาะอำเภอเมืองสงขลาอำเภอจะนะอำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาและก็อำเภอนาหม่อม นอกจากนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคุณจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาค่ะก็ได้มีการออกคำสั่งให้สถานประกอบการหรือว่าโรงงานนะคะปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal ซึ่งเป็นมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคในพื้นที่โดยให้สถานประกอบการนะคะดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวประกอบด้วย 5 แห่งด้วยกันก็คือบริษัทสงขลาแคนนิ่งจำกัดมหาชนบริษัท Tropical Canning ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทห้องเย็นโชติวัฒน์หาดใหญ่จำกัดมหาชนค่ะบริษัท Top Cove Medical Thailand จำกัดแล้วก็บริษัทถาวรอุตสาหกรรมยางพารา 1982 จำกัดพร้อมกับให้สำนักงานสาธารณสุขนะคะในพื้นที่ค่ะลงไปควบคุมดูแลนะคะเพื่อให้สถานประกอบการดังกล่าวดำเนินการตามมาตรการอย่างเคร่งครัดหากมีการฝ่าฝืนปกปิดหรือว่าแจ้งข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะก็จะมีการพิจารณาและก็เสนอให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด มีการสั่งปิดสถานประกอบการดังกล่าวนะคะแล้วก็จะให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันนะคะและก็ยับยั้งการระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะได้มีการจัดชุดปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ของจังหวัดสงขลาค่ะลงไปตรวจสอบการดำเนินงานนะคะในสถานประกอบการต่างๆค่ะเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งทางด้านของนายวงศกรนุ่นชูคันค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายชวกิจสุวรรณคีรีในอำเภอหาดใหญ่วันนี้มีการจัดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ค่ะไปติดตามมาตรการป้องกันและก็ควบคุมการระบาดของโรคนะคะโดยมีการเดินทางไปในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเช่นบริษัทโชติวัฒน์อุตสาหกรรมการผลิตจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งบริษัทโชติวัฒน์อุตสาหกรรมการผลิตจำกัดมหาชนเป็นโรงงานผลิตอาหารทะเลแปรรูปบรรจุกระป๋องและก็สูญญากาศมีพนักงานทั้งคนไทยและต่างชาติประมาณ 3,700 คนค่ะซึ่งสำหรับมาตรการดังกล่าวนะคะทางบริษัทก็ได้มีการอบรมแผนประคองกิจการภายในองค์กรเพื่อเตรียมพร้อมกรณีการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะจากนั้นก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันการระบาดรวมไปถึงการป้องกันร่วมกับมีการประชุมหารือเพื่อกำหนดแนวทางตลอดจนกำหนดมาตรการต่างๆซึ่งได้มีข้อสรุปและก็ดำเนินการทันที โดยมาตรการที่ได้มีการวางไว้ก็ประกอบด้วยการจัดตั้งจุดคัดกรองนะคะพนักงานก่อนเข้าบริษัท ตั้งแต่การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณรถ การจัดระเบียบรถรับส่งพนักงาน มีการเว้นระยะห่าง แล้วก็มีการทำฉากกั้นภายในห้องโดยสารค่ะ การฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกครั้งหลังเสร็จสิ้นภารกิจ รวมไปถึงการจัดเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำจุดคัดกรองนะคะในการทำความสะอาดอุปกรณ์ในสำนักงาน และจุดสัมผัสร่วมบ่อยครั้งจัดบริการสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ทำงาน และบริเวณจุดสัมผัสร่วมต่างๆ กรณีพบว่ามีความเสี่ยง ก็จะมีเจ้าที่พร้อมดำเนินการขั้นตอนทันที จัดระเบียบพื้นที่โรงอาหารตามมาตรการป้องกันโรคทั้งจุดคัดกรอง การกำหนดทางเข้าออกอย่างชัดเจนค่ะ การเว้นระยะห่าง แล้วก็การจัดทำแผงกั้น ซึ่งจะมีมาตรการในการอบรมให้ความรู้แก่พ่อค้าแม่ค้านะคะ แล้วก็จะมีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ค่ะ แล้วก็จะมีการป้อนข้อมูลข่าวสาร จากหน่วยงานภาครัฐนะคะ ให้กับพนักงานทุกคนเนี่ยรับทราบ พร้อมกับจะมีการแปลภาษาให้กับพนักงานทุกสัญชาติเข้าใจ แล้วก็จะมีการลงพื้นที่ไปให้ความรู้แบบเชิงรุก ทั้งในลายผลิต แล้วก็ในส่วนของลายการดำเนินงานต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้พนักงานทุกคนเข้าใจและก็รับรู้ถึงมาตรการรวมไปถึงความรุนแรงของโรคด้วยค่ะ